คุยกับลูกค้าไม่เก่ง คุยกับคนใหม่ไม่เก่ง ต้องแก้ยังไงครับ วันนี้มีหลาย ๆ คน inbox เข้ามานะครับ สอบถามผมว่าครูกอล์ฟทำธุรกิจโปรโมทแอปช้อปปิ้งออนไลน์แล้วมีวิธีการคุยกับคนใหม่ มีวิธีการคุยกับลูกค้ายังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะครับอยากจะบอกทุกคนเรากำลังทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจออฟไลน์ หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องคุยกับลูกค้า สิ่งสำคัญของการคุยนะครับ ผมมองว่าอาจจะไม่ต้องเลือกประโยคที่ดีที่สุด อาจจะไม่ต้องเลือกประโยคทองคำที่สุด หรืออาจจะไม่ต้องเลือกประโยคอะไรที่มันเป็นคำพูดที่แบบสวยหรูที่สุด แต่สิ่งสำคัญนะครับ ผมจะมีสิ่งสำคัญมาแบ่งปัน สิ่งสำคัญคือการที่เราพูดด้วยความจริงใจ การที่เราบอกแบบตรงไปตรงมาคุยกับลูกค้าแบบจริงใจ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งก้าวเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็ถามคุณว่าคุณรายได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ คุณมีเงินเข้ามาเท่าไหร่แล้ว ให้เราบอกเขาไปตรงๆเลยว่า ผมเพิ่งเข้ามาทำพี่ ผมกำลังเรียนรู้อยู่ แต่ผมเนี่ยตื่นเต้นกับมันมาก ถ้าวันนี้ผมเชื่อว่าพี่มีศักยภาพมากกว่าผมอีก ถ้าพี่ได้เข้ามาทำนะ ผมว่าพี่อาจจะมีรายได้มากกว่าผมหรือไปไกลกว่าผมอีก คุยแบบตรงๆ คุยแบบจริงใจ และก็บอกเข้าไปนะครับ ด้วยความจริงใจ ผมเชื่อว่าคนจะชอบความจริงใจ และการคุยกับลูกค้าอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะต้องคุยเพื่อแก้ปัญหาลูกค้า ไม่ใช่คุยเพื่อจะเล่าเรื่องของเราเพียงอย่างเดียว เพราะวันนี้มนุษย์ทุกคนต้องการเข้ามาทำธุรกิจ หรือต้องการซื้อสินค้าอะไรบางอย่าง เพื่อตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือจะต้องเข้าใจเขา จะต้องรับฟังเขาและจะต้องแก้ปัญหาเขาได้ เมื่อเราแก้ปัญหาเขาได้ วันนี้เขาก็จะซื้อของของเรา และท้ายที่สุดนะครับ วันนี้ทุกอย่างเวลาเราคุยเราต้องคุยด้วยความตื่นเต้นและความมั่นใจ เพราะวันนี้ถ้าเราคุยหรือเราขายสินค้า เราขายธุรกิจ ขายโอกาสอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราไม่มั่นใจ ทุกคนคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราพูดแบบเอออาเออเอออาอาความมั่นใจมันไม่เกิด หรือความตื่นเต้นมันไม่ได้ พลังมันไม่ได้ทำให้คนนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกมั่นใจหรือคลายความกังวลเขาได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคดีๆ ทุกๆคนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ วันนี้ผมก็มาแบ่งปันจากประสบการณ์ที่ผมทำจริงๆ เดี๋ยวยังมีเคล็ดลับอะไรต่างๆ ผมก็จะมาทยอยแบ่งปันกันนะครับ อยากจะได้เรื่องราวดีๆ เคล็ดลับดีๆ ฝากกดติดตามมาได้ที่เพจสอนออนไลน์ by ครูกอล์ฟ เฟซบุ๊ก พงเทพ เกตุแก้ว หรือ search คำว่าครูกอล์ฟในช่อง TikTok หรือใน YouTube ก็จะเจอเรื่องราวดีๆ วันนี้ลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ